สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Saya The Memory Collector ใน Visit Report พิเศษนะคะกับ The Conjuring Universe Tour ที่ ไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวผีอย่างซายะเลย แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมากกว่านะคะ ว่าแล้วก็มาชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะว่า ข้างใน จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งลักษณะการทัวร์นี้ค่ะก็คือจะเป็นการพาทัวร์ใน Universe ของ Conjuring ทั้งหมดเลย มีทั้งหมด 20 ห้องและแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ ให้เราเดินทางไปด้วยตัวเอง สามารถถ่ายภาพและบันทึก วิดีโอไว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะในทุกๆห้อง แต่ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะคะจะสามารถบันทึก ได้มากขนาดไหน และเห็นอะไรบ้าง อาจจะมีของอะไรแบบที่เราบันทึกได้ออกมาเพิ่มหรือเปล่าจากห้องที่เขาจัดวางไว้นะคะ อันเนี้ย กล้องที่ซายะใช้อะค่ะจะเป็นกล้องที่ค่อนข้าง บันทึกได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็คือมองเห็น ในส่วนของที่มืดมากๆ แต่อยากจะบอกว่า ของจริงอะคือมองไม่เห็นเลยนะทุกคน แล้วลักษณะการเดินอะ จะปล่อยให้เป็นกลุ่มเล็กๆ โดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่นำค่ะ เราสามารถเดินสำรวจได้อย่างเต็มที่ เดินนานแค่ไหนก็ได้ เดินไปกับใครก็ได้ จะเดินไปคนเดียวก็ได้ และลักษณะการจัดวางค่ะ จะเป็น ในทุกๆภาพของใน Conjuring Universe ซึ่งน่าจะมีบรรยากาศ และ ฉากต่างๆที่ทุกคนน่าจะได้คิดถึง หรือน่าจะได้นึกถึงในแต่ละเรื่องของใน แต่ละหนังของที่ได้ดูมาอย่างแน่นอนถ้าเป็นแฟนตัวยงไม่อยากพลาดนะคะ ซึ่งในส่วนตัวของสายะเองแล้วเนี่ยสายะก็ไม่ได้ ดูในส่วนของ Conjuring มาก่อนเลย แต่ก็ค่อนข้างกลัวและ อินไปกับตัวสถานที่มากๆทีเดียว จัดทำค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ มีความสมจริงมากๆ คือในลักษณะของที่สายะได้เดินเข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนกับ ได้เข้าไปเล่น บ้านผีสิง ครั้งหนึ่งเลยทีเดียว แต่เป็นบ้านผีสิงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่ง เอาจริงๆนะ ถ้าให้เดินเข้าไปคนเดียวเนี่ยก็คือ ไม่เอา ไม่กล้า แน่นอน แล้วให้เดินนำหน้าก็ไม่เอาด้วยนะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่ามี jump scare แน่นอน มีนักแสดงที่เข้าไปอยู่ในส่วนของ ห้องจัดแสดงด้วย และในส่วนของที่เป็นของฝากค่ะ ของที่ระลึกเนาะ ก็มีหลากหลายมากตั้งแต่กระเป๋า เสื้อผ้า ตัวสมุด ปากกา magnet หมวก หรือแม้กระทั่งร่ม ก็คือมีของอะไรที่แบบน่าสะสมและเป็นเอกลักษณ์สำหรับการจัดแสดงนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ใครที่เป็นแฟนๆตัวยงก็ไม่อยากจะให้พลาดเลย อ่ะ เสียลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติซื้อตั๋วแบบ VIP จะได้เข้าแบบ Fast Lane ด้วยนะคะ ก็จะได้เข้าไปสัมผัสกับประสบการณ์ก่อนใครเพื่อนเลย ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจแล้วก็อยากให้ลองไปดูกับนิทรรศการนี้มากจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมรีวิวตัวอีเวนต์พิเศษนี้ แล้วไว้เจอกันใน report ข้างหน้าค่ะ